ถืกบ่ ใส่ละปลา บ่ถืก
เอ้ย
เหยื่อกะถืกน้ำบ่ดูนี่
จัก
ใส่ตื้นโพด ใส่ลงไป ถิ่มลงไปลึกๆ พุ้นแค่นี้
มันสั่น
ถืก บ่มี บ่ถืก ไม่ถูก
แบบมันฝังกับฝังบ่ดีหมออันนี้ มันบ่เหลือม เลี้ยงสูง เลี้ยงหลาย ถืกอยู่ต้น
ถืกบ่
เนี่ยหลังบ่เป็นได้ถืก
ใส่ ใส่ยกขึ้นสุดหน่อยสิ ถืกอยู่จ้ะ เอาหลังนี่ถืกอยู่
มาหลังบ่เป็นว่าถืก
ตัวใหญ่ปะ หายกขึ้นดู
ตัวหนึ่งหรือสองตัว
ขึ้นมาเบิ่งเลย ใส่ยกขึ้นมา ใส่ล่ะ ปีนมาหาอันนี้ อ๋อน่ะ แข้งลงบ่เป็น
ตัวใหญ่เติบ
ถืกอยู่หลังนี่
ตัว
ใส่หลังนี่ ฝ่าเด้อ เบิ่งก่อน ถืกบ่ ถูกหรือเปล่า บ่มีซ้ำ
โอ้ย หลังนี้ที่หลังเขามั่นใจอะ
<laughs> ก็ถืกซ้ำหลังนี่
พี่น้องเอ้ย บัดหลังมั่นใจแน่ใจว่าสิถืก คนบ่ถืก
ไม่ถูก มีจักโตก่อนละ เหลืออีกสองหลัง
ผู้สายยังไงหมดเลย
มิดจัด <laughs> ใช่ล่ะ แม่นบ่ ใช่
แม่นบ่
ดิน
งู
คักบ่บาด
งูปลาไหล
ใช่
โอ้ย หาแดกมึงเลย
ถืกงู <laughs> เที่ยวออก
มันสองตัวบ่
แม่นงูคือปลาไหลดูนี่ มันคือปลาไหล <laughs> ถืกงู
ปลามันไหลสาร
ไหลลงไปเอา มิดอีหลี <laughs> บ่ถืก
นี่สองตัวก็เปลี่ยน
บ่ถืก <laughs> ไปไป ได้สองตัวพี่น้อง
อ้อมหนึ่ง
ได้อยู่ดอกอ้อมหนึ่ง